โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาขึ้นพุทธขึ้นมาแต่ละสองสองสองนะครับพี่
แม่นเอาขึ้นที่ละช่องสองช่องนะครับ อีกจักคลิปก็แล้วกันพี่น้องนะครับทักทายพี่ทักทายน้องแม่นทายอยู่นี่ล่ะแต่งหน้าอยู่ไสนี่นะครับ
ทายกันนี่ล่ะ บ่มีหยังให้กับทายกันอ้อมนี่ล่ะ แต่งหน้าจะ
น้องโบ
น้องไบเออร์เมคอัพ เนี่ย
อยู่ไสอยู่ข้างหลัง
แม่นอยู่โดมทายอยู่หน้าห้องน้ำแต่งอยู่หน้าห้องน้ำ หลังเวทีของเก่า
โอ้แสดงว่าอยู่พุ่นหลายคน
บ่หลายเด้มีโบมีผู้ใดแต่งนั้นเราแม่ลุงแม่โบ
ไม่หมายถึงว่าทีมงานเฮานี่อยู่พุ่น
แม่นอยู่หุ่นส่วนหนึ่งต่อเขาก็แต่งอยู่หุ่น
โอ
ทางที่นางเอก้ ที่สู้มีหยังก็อยู่หุ่นเบิด
โอ้นะครับ คือทีมงานก็เริ่มมากันแล้วนะครับแล้วก็
ทั้งหมดดนตรีบ่อยู่หั่นมันสอนดนตรีมันเสียงดังก็เลยพากันอพย้พมาพี่
โอ แมนแมนแมนครับพี่น้อง
ก็เลยบึมบั่มอยู่
ดังทั้งเอา
แม่น
วันนี้ก็มีใครมาบ้างแล้วตอนนี้นะครับ ที่เรียกก็มาบ่ทันหลายเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งส่วนทางด้านนี้นะครับ น้อง
อะตอมครับอะตอม
อะตอมอะตอม
อะตอมครับสวัสดีครับ
อะตอม นะครับมาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้วมาฮอด
มาเตรียมตัวถ่ายโปสเตอร์นะครับ
แต่งหน้าตั้งแต่10 โมงครับ
มีมันบ่ยื้อบ่ติปานนั้น
ฮะ เยอะแล้วกับปิดแล้วปิดอีกนะครับ
อ่า กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
ครับแม่นครับ
เดี๋ยวยังโอ้กินอยู่นี่บ่
เนี่ยเพิ่งกินนะครับเพิ่ง
เดี๋ยว โอ
ทำอะไรนะ
้
ข้าวปุ้นครับ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนรอเบิ่งก่อน หยุด โอ้รองเท้านายเอกตัวนี้โยนทิ่มเลยโยนทิ่มเลยพี่หมายโยนทิ่มเลย
ทีหลังก็ไปจอดในบ้าน
เออโยนทิ้งเลยโยนทิ้งเลยโยนทิ้งเลย
เนาะแต่ละคน
เออ สวัสดีจ้า โอ้ยอบหยกเออฮะ
มาเข้าไป
โอ้กินเลยจ้ากินเลยจ้า
พระเอกเค็มบ่กินแดงมะนาวบ่
อันไหนก็แม่
บ่กินแดงมะนาวบ่
กินอยู่จ้าเดี๋ยวได้จ้า
เกมเราต้องตอนนี้
ให้หมูหนีเบิดก่อนจ้า แม่นคันกินตอนนี้หมูอยู่หลายมันสิได้กินหลายคนเด้ บ้านนี้เฮาสิได้เป็นผู้จ่ายเด้บ้านนี้ เออให้หมูหนีเบิดซะก่อนเฮาจังสิกินนะครับ
อันนี้ร้องเพลงอะไรครับนี่
<laughs>
ผู้ดีพี่เป็นคน
เออ ปลา ข้าวต้มตัวนี้ผู้ใดเอาข้าวต้มมานี่
อีสานบ้าน
พี่ที่ต้นฉบับ
เข้า
เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้อง
นี่บอกว่ามาจาก
นี่หยังอะฮะนี่
อัลบั้มนี้เรา
มีเรื่องยุ่งยุ่งไม่อยาก
เฮ้ย
มาจากทางวารินหมุน
พบเห็นแมนสาววาลินอันนี้ต้องให้สู้หรอก
ทั้ง แสดงทั้งนี้ไอการแท้ครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับช่องบีการแท้ครับ
แม่นบ่ล่ะถามมึงดีๆเด้อแม่นไอ้การแท้บ่อย่าบอกเจ็บตัวพี่น้องเด้
โอ้ซุ่มซิมหาไม้ปากเด้
เออ
โอ้ย
ถามมึงครับดูแม่นบ่การแท้ตัวจริงหรือตัวปลอม
ผู้ใดนี่ ผู้ใดสั่
ขอหลอดไงเนี่ย
เจ้าเป็นไผอ่ะ
ฮะ
ฮะเอาหลอดคอยบ่
โอ้ย
เอาหลอดเนาะถามหลอดเนาะ
เจ้าสิมีหลอดไม่ได้ใส่เด้อนี่
หลอด
ไงบ่
ใหญ่อยู่พกติดโตตลอดเลย
อันนั้นมันเป็นหลอด
หลอดตัวละอิหยังหั่น
โอ้ย ปิติ
อิหยัง หลอดแหมหลอดเข้าไปกินน้ำไหมก็พกมาในรถแหม
หลอดนี้มันดูดอันนั้นแหม่ไข่มุก
โอ้มาดูดไข่มุกเออหลอดข่อย
นี่เอา
ก็ติดไข่มาคือกันนะไว้แต่หลอด
พอ PVC กับมี
โอ้ยโทพีซี
ดูดหลอด
โอ้นะครับทางนี้น้องโบนะครับ น้องโบส่วนทางด้านนี้น้องฮอดดี้นะ
จ้า
หนู
หอยเอากล้องบางหนาแล้วลงต่ำๆเนี่ยเห็นบอกผ้าเห็ดนี่เออ
นี่เนี่ยมึงสิบอก
อุ้ย
แล้วก็ท้ายสวยขึ้นนาพุ่นบานนี่เออ
สะออนกล้อง โทรศัพท์เราขึ้นแอปเบลดีแท้
เออ
เดี๋ยว
ตะมุตะมิ
น้องฮอดดีนะครับก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ
จูจูห้า
ให้เกียรติทรงผมมาดูขาดเกี่ยว
โอป่าเนาะ
ส่วนทางด้านนี้น้องฝ้ายครับสวัสดีครับน้องฝ้ายคร
โอ๊ยทั้งัพี่
บ ฮะ
เอา
เอา
น้องไปคือจะมาล้างจานในงานจังซี่
เพื่อนไปเห็นหนามาใหม่เด้
พี่
เออ น้องฝ้าย
แม่ก็ล้างจาน
โอ้ยแกงน้องแท้
ว่านี่แม่มันซื้อเฮ็ดได้กินแซ่บ
โอ้ยอยู่พี่โอ้ยทายไปผิด
ตำมะฮุ่งมาจ้าตำมะฮุ่งมาจ้า
โอ้ยบ่รักจ้าบ่ดอกจ้าปาด
โอ้ลืมข้าวมาเป็นมากินไปแล้ว
บ่กินปลาแดกบ่กินปลาแดก เบิ่งไหลทายเบิ่งทีละคนปาดผู้ใดมาแน่แล้วนี่ โอ้สวัสดี พี่โอ้คันยืนพี่ก็บ่ได้ได้น่ะอ่อนละน้องลุงครับพุ่นน่ะ
อย่าหัวอย่าลองหัว
งามงามงามโอ้ย
แต่ละคน
บาดดีโทโอ้ยมันผู้ใดไปยืนตากแดดอยู่พุ่นบาดนี่กลางทุ่งพุ่นบาดนี่
มาแล้วพี่น้อง
เสือแต่เสือเขาเจ้าไล่นกตัวนั้น
โอ้เสืออะไรนกบานั่นโอ้
พี่เอ๋
โอ้น้องเอมาแล้ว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 
เอาสวัสดีค่ะ
น้องเอพจนาสวัสดีฮะ
บ่แม่นพลอยมานี่
โอเอพลอยมณีโอ้
เออได้อยู่
น้องลูกสัมผัสเข้าให้
อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
อะยังก็อาย
น้องเอพจนา
โอ้ เดี๋ยวค่อยมานี่ค่ะ
แล้วคนสวยครับน้องเอ
มาแล้วค่ะ
ผู้ใด
พลอยมณี
พี่น้องค่ะยากหลาย
น้องก้อย
ไปรับปอ
ยากแห้งไปยาก
ถามหา
สวัสดีครับน้องก้อย
ไปซ้อมรับปริญญา
โอ
ค่ะ
เขาก็กลับมา
ซ้อมรับปริญญา
สวัสดี้ครับน้อง
มันก็กลับมา
ของกลับมาสวัสดีกล้องนี้ด้วยนะคะพี่
ก้อย โอ้ ยอีหลาบตัวนี้
อาสวัสดีทุกกล้องโลด
สองพระเอกโผล่น้ำแมน
ครับ
ตอนสิพี่น้องถามหาเสมอเสมอน้องเอฟมาหรือยังน้องเอมาหรือยัง
ลาบเนาะ
บ่ทันได้แล้วเวียกแล้วหยังก็เลยแบบอัน
อืม
อันนี้
เวียกงานหลาย
ก็ต้องถามแล้วนะพี่น้องมา
สวยมาก
ซ้อมรับปริญญาคำมา
เหมือน
อะไร
ทุกมื้อ
อื
นางงามแบบว่า
ก็เลย
ก็
กำลัง
ม
ยังสั่นตัว
จะประกวด
บ่ได้เข้า
สอบเราไปเยี่ยมมันสิได้ปีมันไปใส่บ่ได้คันสอบเราปริญญา
แต่ว่าอันนี้แม่ ใส่ลูกโป่งใหญ่ไปหน่อย
มาบ่ได้มาสอบ
ต้องมา
ประกาศทายได้
กับหมู่ถ้า
อื
ประกาศทายได้
ได้แล้วมาสอบกับหมู่
ม
เมื่อนี้ละ
กานีลาเริ่มมื้อนี้ละบัดนี้หลังจากวันนี้
หลังจากวันนี้ไปเนาะครับพี่เอก็คือประจำการ
ค่ะ
ไป
แล้ว
ซ้อม
หลังจากวันนี้แต่ว่าก็มีอีกอยู่นะ
เยอะไหมเนี่ย
ไปรับสักคนอีกใช่
ไม่เหนียวไม่เหนียวปัง
ถ่าย
เออ
มากเลย
ใกล้มากเลยนะ
รับจริง
เมื่อไหร่
มัน
มี
ไม่
วันที่
16กับ 17
ปังมาก
โอ้
ค่ะได้ล่าอีก
อ๋อนี่คือซ้อมยังบ่ทันได้รับโอ
แม่จ้ะ
ไม่ต้องได้ซ้อมแล้วค้รับมีซ้อมจริง
ล่าไป
พาดผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
โอ้ย
มันเยอะยังถ่ายไกลหลาย
โอ้โทษโทษโทษไอ้เบียกบ่อยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้อง ชื่อหยังนะ
เห็นบ่ได้เนาะเห็นบ่ได้
ฮะ
ชื่อหยังก็
เนาะ
ลาบลาบน้องลาบ ผู้แข่งก้อย
ชื่อว่า
เริ่มจะไม่จอยละ
น้องลาบ
โอ้น้องรับ
จำชื่อไม่ได้เนี่ย
บ่น้องงามขึ้น
ฟ้าจุดมันคือแม่งกับเบื่อ
อีละ
แน่
ว้าว
กำลังว่าสิย่อง
นี่เริ่มจะไม่มั่นใจแล้วนะมีแต่คนมาว่าให้นี่นะ
เออมันสวยมันงาม
ผู้ใดเฮ็ดผมให้
เขาทำให้แฟนทำให้
เฮ้
เหรอ
ใช่
เน่นเหมือนกับชงไอชงโอชงพะนะ
แฟนเพิ่นก็หลายหลายมีสมองกันโลดแฟนก็ได้
คือส่งอันนั้นแหมส่งหยังก็อัน กล้วยพอเป็นหมันน่ะแหม
อันเพิ่นออกให้ออกไปนอกเด้อครับเพิ่นบ่ได้เข้ามาเด้อ
เออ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 
เพิ่น ไปขอข้างนอก
สวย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 มาก
สวยไหมป้า
ไปขอข้างนอกนะครับ
สวยเหมือนกับอะไรนะนางงามอ่ะ
ขออย่าง เอามาขออย่างครับ เพิ่น
มิดอะไรนะ
ออกเพิ่น
มิดอะไร
มิดอะไรสักอย่าง
มิดไปเลย
เออมิดซีรีอ่ะเออมิดไปเลยมิดไปเลยสวยสวย
มิดไปเลย
นี่ยังอ่ะ
ไปข้างนอกเลยครับ
มาเรียอะไรแม่มึงตี
เอาสิมาหยังสั่น
บ่ได้มาแพ้ได้นี่แม่
มาหยังสั่น
บ่จักซุปตาติ
โอ้ซุปตาบ่นี่
บ่สังเกตตุ่มหู
ยายปวง
โอ้ยจังหวะดอก
เอา
ไม่ใช่พวงจังไดเดี๋ยวนี้
ผู้ใดสั่น
มึงเข้า
เบิ่งคักๆก้อยซะก้อยซาลินี่เลย
โอ้ยยายเบอร์ ต่อยใช่นี่ อัน
ม
เอากี่กระเดือนออกเรื่อยๆได้นะ
ี ก้อยไปโกนหัวแต่เหิงนี่
ตาบ่ถึง
ก้อยบวชซี่บ่
อะไรก็
ก้อยไปโกนหัวแต่เหิง
บวชที่
เพลงยังนี่
บ่
ไปบวชที่พามจ้ะ
เพลงยัง
ผู้ใดนี่
มีคนหล่อมีคน
ฮะ
ไอ้การใช่ติ
บ่แม่นเด้เบิ่งคัก
ป้าดมาเป็นโอป้า
เอาหายโอกาสเปล่าหายโอกาสเปล่า
โฆษณาขายไปแดกดีๆ
ลุงเพชร
โอ้ย
เออ เบิ่งคักๆลุงเพชรแหลมสิงห์คักๆตัวนี้
เมียพี่มี
วันนี้กันเดี๋ยวผู้เฒ่าอ่ะก็แม่นติ
ก็
วันนี้กันเดี๋ยวผู้เฒ่าอ่ะติ
ตัวทยอย
ก็เลยได้ไปเซาชุดมา
คือตำปลาสู้กิน
โปสเตอร์มือนี้นะครับสำหรับใส่
เฒ่าแมงบ่
ว่าจะเป็นโปสเตอร์
ผู้ใดมา
ฮะ
ผู้ใดมาเฒ่าด้วยล่ะ
เขม
มาเจ้าคือ
เอาจะได้แม่ข่อยติดสันว่าหันนี่
เอาบ่ได้บ่า
เอาสันน่ะ
เออ
เสียรถไป
โอ้
น้ำแดงผู้ใด
เลิกกวนแล้วล่ะ
กินรถจ้า
ฮะ
กินแล้วจังสิบอก
ก็ใกล้กินดอก
บอกเขาบ่ได้อมเขาบ่ได้อมหลอดมาดอกหันเขาโยกแก้ว
ผู้ใดไม่งานแท้
เอาไปโอ้ตายแล้วดึงของเขาแตกระบาดนี่
บัดนี้ก็สิซื้อได้บัดนี้
คุณเพชรชิดตันแท้รู้อีหลี
เออ
นี่เห็นบ่นี่มาเบิ่งชิดตันแท้ เนี่ย ราคาแพงได้แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนี่
คือวางสั้น
ง่ายเม็ดละ70 80เม็ดละ100
มี
เนี่ยเสียแล้วเนี่ยได้ชุดละ20,000 30,000แต่ว่าเจเวอร์นั่นแพงกว่านั้นชุดหนึ่งนี่
คือวางสั้นเท่าใด
ผ้าไหมนี่ตั้มยุดเทือกเขาทิเบต
เออ
ส่งตัวนี้นี่เป็นผ้าไหมจาก ลงเรือมาจาก ฮอกไกโด
ประเทศเกาหลี
ถุงน่องนี่มาตั้งแต่โตเกียว
มันคือขาด
โตเกียวอ้อมไปเวียดนามมันเลยขาด
มี
มันขาดตุ้มหูนี่มาตั้งแต่ โกสุม
โอ้ คือมาเอาใกล้แท้
จากจอ
โอ้ เมื่อยน้ำดิ โอ้
มาแล้วบาดนี้ปัว
สองสาวในไทยไปคลิปแรกแล้วครับนะครับอันนี้น้องปอ
จะมาแล้ว
อันนี้น้องอายเนาะนะครับน้องอายน้องอายยังบ่ยืนเนาะหล่ะเนาะยังบ่ยืนเนาะยังบ่ยืนเฮ้ย
รถไหมอ่ะ
เฮ้ย
เอามายืมขี่เลยดู
สวัสดี
ครับคุณแม่
สวัสดีครับ
ไม่ยืมชี้
สวัสดีครับ
รถไม่ไป
สวัสดีคุณชนคนเลี้ยงจ้าง
ของ
อีจักอะไรก็ไม่รู้นี่
จักอะไรก็ไม่รู้วันนี้ดูยุ่งยากมากเลย
จักอะไรก็ไม่รู้วันนี้ดูยุ่งยากยุ่งเหยิงกันไปหมดเลย เออ
ยุ่งยากเรายุ่งยาก
ทำไมเขาใส่ชุดกันหมดแล้ว
ไม่รู้ผมอยากถ่ายตอนพวกเลยนี่เพราะว่าผมอยาก ไปนอน
ตลกเขาให้ถ่ายกันเป็นกลุ่ม
กลุ่มละกลุ่มดีเลยจ้า
มีมาแล้วมาแล้วพระเอกบ่
เอาไม่เสีย
มาแล้วบ่ละ
เอาเท่าไหร่
อันนี้บ่ระใช่มาแล้วมาแล้วแต่งหน้ามาแล้วติ
เต็มแล้วครับ
เอากล่องมันมืดไปทางนี้
ไม่ได้แต่งไงนี่
แต่งเอง
แต่งเองบ่
แม่น
บ่เลยวะ
รอคือกันล้าเฮา
บ่เฮ็ดทรงคือยายไล่บ่เฮา
บ่ ให้เราเฮ็ดโลดเฮ็ดแล้วคือลุงเพชรแหลมสิงห์นี่ปล่อยเราเฮ็ดไปโลด
มีเงินซื้อเนื้
ได้สุดแล้วบ่
ฮะ
สุดไหน ผู้ดีคือว่าผม
เนี่ยเนี่ย ทีมรถแห่ได้เอามาให้อยู่บ่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้กิน
เอาสูตรเจ้าของมาก็ได้
เฮ้ยก็ FC เนาะ
นั่นแน่
ไปแต่งตัวท่านได้แต่งตัวเฮ้ยทำไมหนวดเคราไม่รู้จักโกลน
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย
ฮะ
นวดไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้โกนแล้วแต่ว่ามันไม่มีก็เลยเติม
โอ้เดี๋ยวคืนนี้อย่าลืมไปโกลนนะ นอนโกลน
บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวได้กินตำบักหุ่งแทน
โอ้
ตำบักหุ่งว่าจังได๋
อีหล่าน้อยปลอยศิลป์ หัวหน้าน้อย หัวหน้าน้อย
นั่นมันเป็นเขมรเนี่ยครับ ไอ้บัก
หัวหน้าน้อย
สร้างนี่แหละ ถ้าน้อง
หัวหน้าน้อย หัวหน้าน้อย อันนี้ทางด้านนี้พ่อแหลม สวัสดีครับ พ่อครับ พ่อสวัสดีครับ
อ๋อ ยาย
โอ้ ยายแม่ นะครับ กินข้าวหรือยัง
ป๊าป๊า น้องคนนั้นชื่ออะไรนะ น้องไมค์ใช่ไหม
ใคร
คนที่นั่งอยู่กับน้องอายน่ะ
ปอ
เอาน้องปอใช่ไหม
น้องแมงปอ
น้องแมงปอกับน้องอาย
ใช่ ทำไม จะทำคลิปแล้วไม่รู้ชื่อเขาเหรอ
ลืมชื่อเขานี่
โอ้ ลืมไม่ได้นะ
ลืมไปทั่วทีป
เอา การใช้คือเปลี่ยนชุดดูแต่ว่าสามชุดสี่ชุดแล้ว ตั้งแต่ย่างเข้าย่างออก
ในฮอดดีด้วยนั่น
บ่แม่นผุ่นแม่ ทางในผุ่นแม่ เปลี่ยนเอา เปลี่ยนเอาเนี่ย มาสูน เบิ่งมันบัดชุดผู้อื่นงามงาม บัดชุดเขม กมลชัยเบิ่งดู
เขาเนี่ยเอาใส่ดีกว่า
ผู้บีนี่
เอาก็ว่างอยู่ดิ นี่ดิขึ้นไปเลยดิ
เอาพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งพ้อคลิปหน้าคลิปต่อไป ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามความฮักความแพงนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเนี่ยก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปก่อนครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ